วันนี้ต่อจากเมื่อวาน วันนี้ที่ขายบวก7เมื่อวานขายออกไปแล้ว ได้มา 144M วันนี้เตรียมขนนกมา 4 อัน เราจะมาบวกกันต่อ ไป เริ่มที่เริ่มต้นก่อน บวก1ทุกอันเลย วันนี้เราจะมาบวก1ทุกอันกัน เว้ยลืมเปิดเสียง มันไม่ลุ้น มันไม่ลุ้น ปึ๊บ
너 왜 전화 안 받아? 어제 일 어떻게 됐는지 나 한테
<coughs> บวก1ไปก่อน บวก1ไปก่อน
내가 형수한테 전화해서 너 뻔히 알면서
ปึ้ง แต่รอบเนี้ยด้วยความที่มันบวกหลายชิ้นใช่ไหม น่าจะต้องไปตีอันอื่นให้แหกหน่อย
왜 그래?
เพราะว่าการจะตีติดต่อเนื่องนี้เกมมันน่าจะไม่ได้ให้ติดเยอะขนาดนั้น
괜찮아?
คนอื่นเราไปบวก3รอไว้ก่อน
네가 모르면 어떡해?
บวก3แบบชิวๆ
나 알았어. 선배,
อ้าว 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 อันนี้ก็คือมันแตกไปนะ เราก็จะได้ไปบวก4ต่อเลย
그리고 되도록 조용히
เราจะไปบวก4ต่อเลย เพราะว่าเหมือนมันขั้นไปแล้ว
30분 후에 내가 데리고 나갈게.
แล้วก็บวก5ต่อเลยชิ้นเนี้ย ติดแน่นอน คอยดู คอยดู ติด หน้าสั่นไหมล่ะ มีแต้ม400 บวก3ไปบวก4ต้องแต้ม400ไม่ใช่ละ นี่ไม่ใช่ละ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
최 형사님,
ติดดิ เออโห
집 앞에 갈게.
หน้าสั่นเลยวันนี้ เมื่อวานดวงดี วันนี้หน้าสั่น ไปไป เราอย่าท้อ เราอย่าท้อ บวก4ติดอยู่แล้ว หมดคำพูดเลยชิบหาย เลยขิงกี่ก้อนเนี่ย 2 4 6 8 16 19 20 ก้อน เรามีตังค์เหลือเท่าไหร่วะ 20 ก้อน มีตังค์เหลือ 20M บวกเข็มขัดก็ได้ เดี๋ยว ซื้อของก่อน ซื้อของก่อน ซื้อของ จำไม่ได้ว่าช่องไหน ปุ๊บช่องนี้เจอแล้ว ต้องซื้อ2อัน ได้2อัน ปึ้ง แล้วเหลือ20ก้อนไงเราเหลือ20ก้อน เราจะรวยหรือเราจะจน เรามาดูกัน ปึ๊บ กับอันนี้หนึ่งอันเดียว ปึ๊บโอเคเรียบร้อยย้ายก่อนย้าย และของในเวอร์ชัน mobile ให้เรากดค้างที่ item นะ มันจะมีหลอดฟ้าๆขึ้นเลยเห็นไหม นี่เดี๋ยวดูเห็นละมันจะมีหลอดฟ้าๆขึ้นใช้ย้ายของ มา <coughs> มาตีต่อตีต่อ วันนี้มันไม่ได้วันนี้มันไม่ได้ แต่เดี๋ยวเราจะทำให้มันได้ไป มันเน้นตีบวกติดรัวๆเกมนี้ เชื่อดิมันตีบวกติดรัวๆถ้ารัวมันก็จะรัวเลย เนี่ยแล้วบวก5เพราะเมื่อกี้มันไม่ผ่าน ติด5ใช่ไหมนี่ติดอยู่แล้วแล้วก็ไป6เลย เนี่ยอันนี้น่าจะได้7คอยดู ไม่ทันขาดคำ ไม่ทันขาดคำนะ บวก7เลยไงล่ะบวก7ไปชิ้นสุดท้ายละ คิดกันใหญ่ใจต้องนิ่งนะบวกไปเลย สดสด เกมนี้มันต้องบวกสด อย่าหวั่นไหวอย่า เดี๋ยว 2 4 6 6 อัน พักก่อนอยากให้เธอพักผ่อน เราจะไม่พักเราจะไม่พัก ไหนวะไหนวะ นี่ก้อนหนึ่งก็ได้ มันก็ยังได้หรอวะ ไปตังมันเหลือตังยังเหลือ อย่าไปยอมอย่าไปยอมถ้าหมดถ้ามันขายถ้ามันไม่ติดนี่ก็ซวยอยู่นะ ก็ไม่มีตังมาบวกเล่นต่อละ หน้านี้แหละไป เดี๋ยวบวก3แล้วเราย้ายแนว จริงๆถ้าบวก5ติด 2-3 อันอันนั้นก็ มันก็ได้ทุนอยู่มั้งนะ ไม่แน่ใจ ย้ายแนวไม่ได้ย้ายเมือง มาไปเลข8เลข8มันต้องนำโชค <coughs> อุจจสลีปสไลด์ หาที่บวกดีกว่า นี่ต้นคริสต์มาสดีกว่า มา ไปต่อ อ้าว อ๋อ เดี๋ยวต้องกลับไปซื้อหินนี่ว่ะ ต้องซื้อกี่ลูกอ่ะ อีก3เม็ด 3เม็ดได้บวก5 3เม็ด <coughs> 3เม็ด ต้องซื้อมา6เม็ด ตังค์น่าจะพออยู่ 6เม็ด 6เม็ด 6เม็ดนะ ไม่ใช่ว่าการตีบวกมันไม่ดีนะ มันดีนะ อยู่ข้างผีดีกว่า ผีนำโชค สิงร่างก่อน มันได้คิดว่าเป็น NPC ไป บวกต่อ อยู่ไหน ปึ้ง บวก5บวก6แน่นอน บวก5บวก6แน่นอน แตกแน่นอน ไม่มีหมายเอ้ย <coughs> ไม่มีเสียงวันนี้ โอ้ยแย่แย่ช่างมันเดี๋ยวเซิร์ฟไทยมาค่อยหาตังมาบวกเล่นใหม่ มันต้องได้ทุนสักวันละหน้า ถ้าเราไม่โลภนะ อันนี้ก็ไม่ได้โลภนะ อันนี้ดวงไม่ดีเฉยๆ ไป